วันนี้นะคะ เราก็จะมาชิมนะคะ อันนี้เมนู ขาหมู ขาหมูอะไรน้ำแดงนะคะ
ขาหมูน้ำแดงออเดิร์ฟร้อน
ออเดิร์ฟร้อน
กระเพาะปลาน้ำแดง
กระเพาะปลาน้ำแดง อันนี้น้ำแดงจริง ๆนะคะนี่ปกติจะเห็นสีใสๆอันนี้เป็นน้ำแดงจริง
เครื่องถึงค่ะ อันนี้ยำสามกรอบ
ๆยำสามกรอบ อันนี้เป็นเมนูที่เราเลือกแล้วหรือยัง
เราเลือกแล้วค่ะ
โอเค
เขาก็ทำตามที่เราเลือกมา
อืม
ปกติให้กินหน้างานอย่างเดียวพี่
อืม
ไม่เคยมาให้ชิมนี้หรอก ครับทุกอย่างเนาะ ครับ แต่ทีนี้เราต้องติดต่อไป
เปลี่ยน เออถ้าเราเอาปลา หรือจะเปลี่ยน ยากแหละ
อันนี้ basic หมดเลย
มีอะไรบ้างเนี่ย basic ทั้งชุด
อันนี้เงาะนะเงาะโรงงาน
เงาะโรงงานจริง ๆ อันนี้เงาะโรงงานจริง
ชิมได้เลยนะครับพี่มันเย็นแล้ว น้องเขาเขียบไม่มีถูกไหม
ๆ ต้มยำหม้อไฟ เดี๋ยวขอขยับหน่อยนะคะ
ต้องเห็นไฟนะแม่ ไม่งั้นมันจะดูแบบ
อันนี้เขาเก็บนี่แตก
อืม
เขาบอกพี่เขาเอา
โอเค ขายได้ หน้าตาดี
อันนี้คือหมดแล้วนะคะ อ่ะ
บรรเลงได้เลย
ทุกคนทุกคนเชิญเลยค่ะ ชิมได้เลยค่ะ แม่หันมาลูก
เชิญครับเชิญครับ
เขาบอกชิมได้เลย ครบแล้ว ครบเซต
เก็บรูปไว้ให้น้องก่อน
อืม
เป็น reference ปีหน้า
เออ
เชิญค่ะ
ตั้งจริงๆเป็นแบบนี้ไหม
นี่
วันงานจะออกมาหน้าตาอย่างนี้ไหมเนี่ย
จะได้ถามว่าตอนเย็นปริมาณเท่านี้
แต่
เอาเมื่อกี้
การันตีทำมา 25 ปีแล้ว
การันตีว่าแสนอ่ะพี่ ชิมเลยชิมเลยอ่ะพี่
เอากินด้วยกันเลย
กินเดี๋ยว
กิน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 
การันตีนะว่าหม้อเท่านี้
ที่ออกมาแล้วมันก็
เอากินกิน ขาหมูยืนเลย
เดี๋ยวจะล้มหงายท้องตึงวันนั้นนึกว่า
ของแท้หรือของปลอมเนี่ย ของปลอม
อันนี้ของปลอม
หาของแท้ก่อนนะ
เอาต้มยำนิดนึง ถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวจะห่อเด้อ เตรียมถุงมาแล้วเด้อ
เอาของปลอมไหม
อ่ะไม่ได้
ลุงจับหน้าผาก
ยุงหรือหัวแตก
ออกมาเอาออกมาเลยเสร็จแล้วนี่
อ่ะเพื่อน